สวัสดีครับมาพบกับร้านรับเช่าพระครับ บัสหมั่นโถวนะครับ นี่ครับมาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับครับทุกวันนะครับ อยู่ที่กิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่งนะครับ อยู่ในโครงการพาทิโอบางนาวงแหวนนะครับ เชิญเลยครับเข้ามาในร้านได้เลยนะครับ ครับมาดูนะครับ นี่ครับมีที่นั่งรับรองลูกค้านะครับ มีพระมาปล่อยได้เลยนะครับ รับเช่าทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเหรียญพระบูชา หรือว่าพระเนื้อดินเนื้อผง หรือว่าวัตถุโบราณทุกชนิดนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อเบอร์บัตรได้เลยนะครับ ศูนย์หกหก หนึ่งหกหนึ่ง หกเก้าห้าสี่ นะครับ หรือว่าติดต่อทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ แอท บี ยู เอส แปดเก้าแปดเก้า นะครับ สนใจ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่จะปล่อยเช่าพระนะครับ รับเช่าทั้งเก่าและใหม่นะครับ สวัสดีครับ